กลางคืนชอบโทรแล้วมันชอบซื้อน้ำมูกไม่เป็นไร
เหรอดมเคมั้ง
เออ เชงจริงๆมันคืออะไร
อืม
แข่งกินตังค์เท่านั้น สมมติว่าวันนี้วันนี้เราจะแข่งนนท์ไปนัดปทุม อย่าไปนัดจังหวัด
ทำไมพี่ไม่นัดที่นนท์เลยอ่ะ
คราวนี้พวกนั้นมันก็คิดว่าพี่อ่ะเข้าข้างดึงเชงดึงเวลาเดินมาคนหนึ่งก็มาค้ำคอแล้วก็ปืนจ่อหลัง มาพี่เขาบอกว่าป่ะพี่ป่ะ
ทีหนึ่งของพี่บอย
ก็เนี่ยก็มันได้หมดมันอยู่ที่คนจะเขียน
อะไรไม่ได้ไม่ต้องเพิ่ง อี พี
ไม่แล้วจะให้พูดนานสั้นหรือพูดไปเลยแล้วแต่
ได้หมดสนุกก็ยาวไปเรื่อยๆพี่
ยาวไปเรื่อยพี่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
Street Outlaw
Street Outlaw
ครั้งที่แล้วนี่นะออสไปละ
ใช่
รอบนี้เสียงเรียกร้องมาโทรศัพท์กันเข้ามาเต็มไปหมดเลย
ไม่เชื่อหรอกใครโทรมามั่ง
เดินตลาดนี่คนทักตลอดนะ
เฮ้ยทักว่าพี่โก้ถ่ายพี่บอยเหรอ
ปลาดุกไหมลูกปลาดุกไหมลูกอะไรเงี้ยทักกันตลอดเลยมันคนนี้ต้องคนนี้เลย
อ่าได้หนึ่งฮะ ต้องคนนี้
คือมันมันต้องลูกพี่ผมอะ
Street Outlaw ต้องนึกถึงเขาเลย
ต้องเขาเลยเพราะนาออสเขาก็ส่งมา
ใช
บอกว่าเฮ้ยถ้าเองอยากรู้เรื่องในยุคพวกเองอะ
่ อ่า
ไม่ใช่ยุคกูนาออสบอกงี้วัยรุ่นตอนปลาย
อ่า วัยรุ่นแปดศูนย์
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องมาคุยกับพี่บอยครับหลายท่านรู้จักนะครับหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักเจ้าที่ตำรวจที่มาดูอยู่เรื่องมานานแล้วนะครับเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องกาละครั้งหนึ่ง
การอะไรครั้งหนึ่ง
อ่าพูดเหมือนโค้กซีโร่เลยไอ้เหี้ยเขาจะมาหาแล้ววะเรื่องมานานมาแล้วนะครับแล้วก็เราไม่สนับสนุนการแข่งรถบนทางแล้ว
ใช่
ตอนนี้พี่บอยเองเขาก็ไม่ไม่ไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้ว
เลิกไปแล้ว
นะครับเพราะว่าตอนนี้กล้องเยอะ
ใช่
เออถ้ากล้องไม่มีก็ยังพอได้อยู่
ว่าแล้วคืนนี้สักหน่อยดีกว่าพี่
สวัสดีพี่บอยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอยสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนที่ว่าบอยเชงบอยเชง
อ่าบอยเชง
คนรู้จักก็ไม่ว่ากันแต่คนไม่รู้จักใครว่าบอยเชง
อ่า ใครวะ
นี่คือ
ทักไปเรื่อย
ฉายานามบอยเชงของจริง
ตัวจริงเสียงจริง
เสื้อที่เขียนว่าบอยเชงสามสี่เจ็ด
อ่า
เออเนี่ยคนนี้
ที่ว่าขายดีๆสปอนเซอร์เลดแวร์นะ
ถ้าไม่ใช่เลดแบร์จะขายดีกว่านี้
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
ใช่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 ใส่เลดแบร์แล้วไม่ฟิตมั้งเหรอ
แหม
พอดีนะ
เวลาพี่สั่งเสื้อไก่บางพี่คุยรู้เรื่องเหรอ
เฮ้ยพอดี
รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง
มันโทรหาพี่ยังวะ
โธ่
กลางคืนชอบโทรแล้วมันชอบซื้อน้ำมูกไม่เป็นไร
เหรอดมเคมั้ง
เออ อ้าวมาอยากรู้เรื่องพี่บอยเชงนะครับเริ่มกันเลย
อ๋อ
เออ
พี่บอย
ครับ
พี่อยู่ดีๆจะมาจัดเชงเลยคงเป็นไปไม่ได้หรอก
ใช่
มันเริ่มมาจากอะไรก่อนพี่
เอาเริ่มแรกเลยนะไปไปดูรถก่อน
จ้า อ่า
อ่าฮะ
หน้าเซนต์จอห์นเนี่ยสมัยก่อนเราก็ไปดู
เฮ้ยนี่คุณทันพาเลทเนี่ย
ทานทานมายุคเซนต์จอห์นดีกว่าพาเลทยังเป็นเด็กน้อยอยู่ยังไม่เท่าเท่าไหร่ยัง
เหมือนที่น้าออสบอกไงพระวิภามีสองยุค
ไปไปเซนต์จอห์นเนี่ยไปดูไม่มีรถ ไปเป็นผู้ดูผู้ชมที่ดี
อ่า
พอ มีจังหวะเราก็มาขยับซื้อรถแล้วก็ไปอัดตามวิภามั่งเกษตรตัดใหม่มั่งอะไรเงี้ยเลียบทางด่วนมั่ง
อ่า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  รถคันแรกของพี่รถอะไรที่ไป
บี เอ็ม อี สามสิบเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ
เหรอ
ตอนนั้นผมยังไม่รู้จัก
ยังไม่รู้จักยังไม่รู้จัก
อ่าฮะ
ผมรู้จักผมไม่รู้จัก
แล้วก็พังแล้วก็มาซื้อเซฟิโลแล้วก็มาจัดเชง
เดี๋ยวเด็กวัยรุ่นยุคนี้พี่บอยผมว่าพี่บอยคิดเหมือนผม เฮ้ยไปเชงวะช่วยช่วยนิยามคำคำหน่อย
คำว่าเชง
เชงจริงๆมันคืออะไร
อืม
แข่งกินตังค์เท่านั้น
เออ
อ่า
ไม่ใช่ไปอัดวิ่งอัดเล่น
ไอ้วิ่งอย่างนั้นนะพี่บอยมันชอบพูดกับผมว่าไงรู้ป่ะไอ้ที่มึงวิ่งกับการกุศล
อ่า
ถูกต้อง
ผมมาพูดประจำว่าพี่บอยสอนผมมา
เออ
แล้วคนในวงการเชงก็จะบอกว่าเชงคือต้อง
ใช่
มันนี่
เท่านั้น
ถูกต้อง
อ่า
ส่วนไอ้วิ่งวนพวกเราทั้งหมดก็ไป
อ่า
การกุศลเปล่าคืนนี้
อ๋
อ่า
พี่บอยก็จะเป็นอย่างนี้เวลาโทรหากันให้การกุศล
อ
ใช่
หน่อยวะ
อ๋อ
ไอ้นี่มันอยากให้ไปก็ไปกันนะเขาเรียกว่าการกุศล
การกุศล
แต่เด็กเดี๋ยวนี้ในในใน inbox Street Doc อ่ะ
อ่า
พี่ยุคนั้นแม่งเชงที่ อะไรอ่ะพุทธมณฑลอ่ะหน้าเต็นท์ไอโอมดีคา
อ๋อเส้นกาญจนา
เส้นกาญจนา
ไอตรงปากใต้อ่ะเออนะเขาชอบบอกว่านั่นนะเชงไม่ไม่ใช่
อาสมาคมปากใต้
อ๋อ
บางใหญ่ยังไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
เจ็ดเอ็ดก็ไม่ใช่
อืม
เชงนี่คือมีเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้อง
คือมีเงินก็เลย
มีเงินเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วนิยามเขาว่าเชงงอมาจากไหนอ่ะ
เอ่อจริงๆอะเชงอะมันมีหลากหลายนะมันมีทั้งสนุกสนุกก็เรียกก็เชงนะจับเชงจับอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่ามันก็พี่ว่าจริงๆมันก็เกี่ยวกับการพนันอะคำว่าเชง
ภาษาจีน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เขามีนิยามกันมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วแต่
อ่า อื ม
มันต้องมีคำว่าเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าไม่มีตัวเงินเดิมพันเข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่ได้ว่าเชง
อืม อ่า
อื ม
แล้วอยู่ดีพี่มาจับเชงได้ไงอ่ะ
ก็สมัยก่อนเนี่ยไปอัดรถ ไปอัดเลียบทางด่วนไปอัดเกษตรตัดใหม่เนี้ยก็ไปเจอเพื่อนอยู่คนชื่อเด่นทำรถอยู่เนี่ย ซี ยู ตอนนั้นมันมีมันมีจัด
ชื่อ
เอ็ก โอ ซุปอัพปีสี่หก
นู่นสนามบิน
สนามบินสหพัฒน์
สนามบินสหพัฒน์
จังหวัดอะไรชลบุรี
ชลบุรี
อ่าติดรถไอเด่นไป
อืม
ไปมันขับเฟียส
อืม อืม
เฟียสนะฮะเฟียส
อะไรหนึ่งอะไรสักอย่างอะไร
หนึ่งเจออโต้อ่า
คันเล็กๆอ่ะ
อืม
คราวเนี้ย
เฟสนรก
ตอนนั้นน่ะจริงๆมันมีคนจัดอยู่แล้วชื่อเอกหัวทอง
พี่เอกหัวทองก็คือคนจัดเอ
อ่า
งานอันตการดิฟ
่อ Drift Underground
อ่า
อ๋อ
คราวเนี้ยก็ไปแทง จำได้ว่าแทงไปพันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงว่าเอกหัวทองจัดก่อน
จัดก่อนจัดก่อนจัดก่อน
โอ
แต่เขาจัดตรงชลบุรี
้
ใช่ตัดเส้นใบพัดแทงไปพันหนึ่งได้มาแปดร้อย
โดนหักค่าน้ำ
อ่าพี่ก็เฮ้ยเฮียแม่งเยอะว่ะคราวนี้ก็มาคุยกับไอเด่นบอกให้เราจัดตรงนี้ดีกว่า
เออ
อืม
อันนั้นที่แทงเนี่ยแทงรถใคร
แทงรถเด่นไง
พี่กล้านั่งได้ไงถามจริงไอพี่เด่นนี่มันขับรถ
อ่า
โอ้แม่งขับรถ
ขอขอพูดกับหยาบๆได้ป่ะ
ใช้ได้เลย
เออ
เดี๋ยวพี่ดินดูเสียงนะ
เออ
ไอพี่เด่นขับรถเขาเหี้ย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 เลย
เหรอ
เหี้ย
รถมันเออรถมันเล็กแล้วหูแม่งแบบ
เฟสเก่าๆอ่ะคันเล็กๆเหลี่ยมๆอ่ะ
เออ เออ
วางหนึ่งเจโบหกหกสูบอ่ะ
จะบ้าเหรอ
เจ
อืม
เครื่องแม่งก็เข้าไป
โบ
จริงจริง
สองในสามแล้วมั้ง
แล้วเครื่องนี่เข้ามาในคอนโซลแล้ว
จริง ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
ก็เลยแทงตังได้ตังมาจากรถพี่เด่น
ใช่ คราวนี้ก็มาคุยกันว่าเฮ้ยแม่งหักเยอะนะ เรามาจัดตรงนี้ดีกว่า
เอาเว้ยเอาเว้ยเริ่มเริ่ม
เอาแล้ว
ก็
ธุรกิจเริ่ม
เริ่ม
ก็มา
ธุรกิจ
เข้า
แรกๆก็จัดด้วยกันไงเด่นแล้วก็มาถึงวันหนึ่งก็ แยกกัน แยกกันตอนที่ว่าถนนเส้นพระรามห้าเพิ่งตัดใหม่ ตัดใหม่
ครั้งแรกจัดที่ไหนพี่กับพี่เด่น
บางบัวทองแล้วก็สามโคก
กำมลทองช่วงไหนผมจำไม่ได้แล้วแต่ผมเคยไปแน่
ตรงตรงซงนั่นแหละ ซงหัวปลานั่นแหละแต่ก่อนตอนนั้นโรงพักมันยังไม่ย้ายเอสโซเกือกม้าแล้วก็สามโคก
แล้วก็สามโคก
สิ่งที่ผมอยากรู้ครั้งแรกรถมาเยอะไหม
เยอะนะสมัยก่อนมันไม่มีมือไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรก็เบอร์โทร
ครับ
อ้าวแต่พี่ก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี่พี่ก็ไม่
เออ
มันก็
ได้อยู่ในสนามแดกจ๋า
เออ ใช่
มันก็ปากต่อปากเองสมมุติว่าเช่นมีรถเนี่ย
ครับ
เอ้ยกูก็อยากวิ่งไว้รถกูก็ทำมากูก็มั่นใจในรถกูไอ้โก้เอ้ย
อ่า
มันก็หาคู่ง่ายมันก็มาบอกพี่พี่ก็ไปเดินหาคู่หาคู่วันวันหนึ่งเนี่ยสมัยก่อนแรกๆเนี่ยจัดได้เนี่ยวันหนึ่งห้าคู่เจ็ดคู่นะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจัดสามวัน
อ่า
เชื่อกูยัง
โห
อาทิตย์หนึ่งจัดสามอ่าอังคารพฤหัสอาทิตย์
วันเว้นวันอะ ถ้าเกิดว่าวันไหนมีคู่พิเศษก็อังคารพุธต่อได้เลยนะ
อืม อ่าใช่ถ้ามันมีรถเนี่ยเดี๋ยวคนก็มาดูเอง
มันคืออารมณ์โปรโมเตอร์
อืม
เออ
มันมีมันเป็นมันมีวิธีความสามารถที่พี่จะต้องไปพูดให้เขามาแข่งกันได้แต่ต่างคนต่างอยากได้เปรียบ
อืม
พี่มีหน้าที่ทำให้เจอกันตรงกลาง
อืม
อ่าอะไรประมาณนั้น
แล้วพี่บอยเอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่าอ่าไอ้คันนี้ต้องเจอกับคันนี้อะไรเงี้ยเออผมอยากรู้อะ
ความรู้สึกพื้นฐานก่อนว่าเราเป็นคนเล่นถ้าเราแทง
อืม
จะทำยังไงให้แม่งไอ้เหี้ยแทงยากวะ
อืม
สมมติว่าเอารถเช่กับรถโก้มาแข่งกัน
ครับ
แล้วเราจะไปแทงไอ้เหี้ยกูจะแทงใครดีวะมันเป็นความสุข
ยังไงก็อาจจะติดต่าง Evo กับ เอฟ เค ทู
อ่า
วิ่งกันวันนี้ยังไงคนก็แข่ง Evo
อ่าแต่มันต้องมีแต้มต่อมีแฮนดิแคปกันไง
อ่าใช่ อ๋อ
พอมาวิ่งข้างนอกอ่ะต่อกันมาสองแผ่นหัวในสามแผ่นนู่นนี่นั่นอะไรก็
อ่า
อ่าอ่า
ว่าไป
คือถ้า
อ่า
แล้ว
วิ่งในสนามยังไงผมก็ชนะ
คือ สมมติว่ามาแข่งกันแล้วแบบ มันแทงง่ายคนแห่ไปเทอยู่ข้างเดียวมันไม่สนุก
มันต้อง balance
แต่ถ้าเกิดว่าเออเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโหพี่บอยแม่งไอ้เหี้ยมันจัดได้ไงว่าคู่นี้แม่งไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะแทงใครไอ้อย่างเงี้ยแม่งเออ เราฟังได้ยินเงี้ยแม่งมีความสุข
อ่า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 
เออมันเป็นความสำเร็จของเรา
ถูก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 
อืม
คนที่มาแข่งเชงอ่ะมันก็แข่งสนามได้นี่แล้วทำไมก็ต้องมาแข่งเชงอ่ะ
ก็ตอนนั้นสนามไม่มีไง
เอ เอ็ม ซี ปิด
อ่าแล้วก็มีก็ราชบุรี
อืม
ไกล
อ่าคลองห้ายังไม่สร้าง
วัยรุ่นมันมีที่ระบายคุณต้องเข้าใจนะเว้ยเอ
เออ
เอ็ม ซี ใช่เคยไปป่ะ
โอ้ไม่เคยผมไม่เคย
รถเนี่ยอยู่โซนรถ
อ่าฮะ
อืม
หมดเลยไปหน่อยจะมีที่ test มอไซค์
ใช่
อ่า
ไอ้พวกแว้นมันก็เขาเขาก็จะมากันมาดูทั้งรถแล้วมา
อ่า
test มอไซค์กันด้วยข้างใน
อ่า
ก็ตายกันตรงนั้นถามพี่บอยดิมีตายข้างในกันด้วย
ใช่ เยอะแยะ
test มอไซค์อ่ะ
เยอะแยะจริงมอเตอร์ไซค์ตายเยอะมันเป็นถนนหมู่บ้านอ่ะ
เออรถก็วิ่งตรงนี้
อืม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันมุ่งไปหมดอะแล้วก็เลยอ่ะพอสนามปิดมันก็เลยมีเชงมันก็
อ่า
อืม
เลยไปเจอพี่เด่นแล้วก็ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นจนถึงวันหนึ่งพี่เด่นกับพี่แยกกันพี่มาอยู่พระรามห้า
อ่า ตอนนั้นถนนพระรามห้าเพิ่งตัดใหม่ลาดยงลาดยางเสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่เปิดใช้พี่ก็ไปดูไปดูขับรถดูที่ดูอะไรเงี้ยคนก็มาวิ่ง
อ่า
อ่าส่วนเด่นก็จัดที่สามโคก
แบ่งโซนทำมาหากิน
อ่า
อ่ะพูดกันแบบแบบแบบเข้าใจง่ายๆอ่ะพี่บอยก็โซนนี้พี่เด่นก็โซนนู้น
<laughs> เออ อืม อืม
ไปทับทางกัน
อ่าเพราะเด่น
การเลือกเส้นพี่เลือกไงวะอันนี้ผมเป็นตอนตอนผมเป็น
เออนี่กำลังจะถามเลย
ผมเป็นมือขวาพี่ผมยังไม่เข้าใจพี่เลยว่า
เออ
พี่กันพี่ไปพี่สรรหาวันวันพี่ทำอะไรวะพี่ขับรถล่องไปแล้วแบบเฮ้ยถนนเส้นนี้แม่งได้แม่งมี
พี่ดูจากอะไร เออ น่าวิ่งว่ะ
แม่งมีอ้อมหลืบอย่างนี้ไป
ดูก่อนว่าทางหนีทีไล่ถ้าเกิดตำรวจจะมาปิดเนี่ยเรามีทางรอดไหม
อ่า
อ่าอันดับสองรถจอดดูเนี่ย มันจอดดูพอไหม
อ่า
ระยะทางเป็นยังไงครบสี่ร้อยไหมเลือกตรงเส้นที่มันคาบเกี่ยว
ดูราคา
ระหว่างสพอกับสพอ เพราะเขาจะเกี่ยงกัน ไอ้นั่นเกี่ยงท้องที่นี้ไอ้ท้องที่นี้เกี่ยงท้องที่นั้น
อุ้ย
เราต้องนำนำ
อันนี้อันนี้ อันนี้พี่ดินตัดกำแพงเลเซอร์ขึ้นตรงนี้นะอันนี้กูไม่เกี่ยวนะ
ทำไมวะ
ตรงนี้กูไม่เกี่ยวนะ
<laughs> เราสมัยก่อนเราต้องคิดนำหน้าเขาก่อนหนึ่งก้าวอย่าไปเท่ากันถ้าเกิดว่าเขาเดินเข้ามาตามทันเนี่ยเรายังเหลือช่องว่างอีกกิ๊กหนึ่ง
ไม่
มันเป็นถนนอย่างเงี้ยอันนี้ถนนเมนะ ไอ้สามโคกมันจะมีมันจะมีตรงมาอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ่าฮะ
ตรงไปนี่ก็มีทางหลักตรงไปไหนก็ไม่รู้อยุธยาอะไรก็ว่าไป
อืม อืม อืม
ออกไปนู่นเลย
แล้วมันก็จะมีเวิร์กนึงที่เป็นตัว วาย ออกมาทางซ้าย
อืม
อ่า
แล้วซ้ายเนี่ยก็จะมีซ้ายอีกที
อืม
อ่า
มีสะพานข้ามอยู่บนหัวอีกทีหนึ่ง
อ่าอืม
อ่า
เส้นนี้คือเส้นแข่ง
อืม
อ่า
ส่วนเวลาคนมาดูเนี่ยผู้รับชมที่ดีเนี่ย
จอดอยู่ด้านใน
อ่าพูด
ก็มาจอด
จอดอยู่
พูดดิ
ตรงนี้
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จอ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 กันหมด
อ่า
อืม
ผมมั่นใจว่า เอ็ม เอ็ม ซี ก็ เอ็ม เอ็ม ซี เหอะ ไม่มีที่จอด
อืม
ซ้ายสองขวาสองเท่ากับสี่ สี่แถวรถจอดตรงกลางเท่ากับรถวิ่งได้คันเดียวถามพี่บอยได้เลย
อืม อืม
โอ้โห
อืม
ใครมาช้านี่คือวิ่งแล้วมึงติดคนอ่ะเหมือนวิ่งผ่านตลาดนัดอ่ะ
อืมและและตอนจัดแรกๆนี่แม่งเหมือนกับ festival เลยนะ
อืม
มีมาทอดไข่เจียวขายมี <laughs>
ซอยสิบไงซอยสิบ
เฮ้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็
ซอยสิบซอยสิบ
จริงเหรอ
คแจ็คนากา
ซอยสิบซอยสิบซอยสิบ
เอาเหล้าเอาเบียร์เอาบุหรี่มาขายมีทอดไข่เจียวขายปรากฏ
คือเป็นเหมือนงานเลยมันไม่ได้ว่า
ตำรวจมาแม่งเก็บเตาแก๊สไม่ทันทิ้งเตาแก๊สไปเลย เออแม่ง
เมื่อก่อนมันไม่มีเซเว่น
เออ
เออ
เซเว่นมันจะมีเฉพาะปั๊มใหญ่ๆไมตี้สีน้ำเงิน
เออเออ น้อยมีน้อย
เออ
เออ
บ้านลุบบ้านลุบ
นูดเดิลครับ
อ่า
มาม่าข้าวหุงมาแล้วไข่
อ่า
เออ
เจียว
เออ
อ่า
มึงเชื่อมาขายโคตรดี
เออ
เออ
แต่ถ้าวันไหน
เออ
เออ
ข้าวไม่มา
เออ
รถยังไม่พร้อม
เออ
เออ
จะมีทีมงานฮะการพนันออนไลน์จำไว้นะครับพวกผมเริ่มมาก่อน
เออ เป็นไง
เออ
มันจะมีทีมงานปูเสื่อครับ
อืมคืออะไรวะ
มีน้ำเต้าปูปลา
อ๋อ
มีเยอะมีไฮโลมีน้ำเต้าปูปลามก็จะแบ่งแบ่งโซน
ค่าเวลา
อ่าวงนั้นอ่าวงเงินเยอะวงนี้ระดับกลางอ่าวงนี้เล่นกันน้อยหน่อยมันมีหลายวง
อ่ะ ที่ไปเชงตรงนั้นน่ะมูลค่าสูงสุดที่เคยเชงอ่ะพี่
ไม่ไม่ไม่เหมือนปัจจุบันนะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยตัวเงินมันวิ่งกันเป็นล้านสมัยก่อนเนี่ย มากสุดวงในประมาณฝั่งละสองแสนสี่ วงนอกต่างหากนะ
ก็สี่แสนแปด
อ่าสี่แสนแปดอ่าวงนอกไม่รู้เรามันไม่เคยมาบอก
อ่าไม่เคยบอก
เพราะวงนอกมันไปแอบจับ
ใช่
มันกลัวพี่รู้
กันเอง
แล้วพี่บอยก็จะตะโกนว่ามึงอย่าทำอย่างนี้ดิวะ
เออ เออมันเป็นค่าความสามารถเรา
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจอ่า
อ่า
ค่าความเสี่ยงเราที่เราควรจะได้
อ่าอ่า อ่าค่าความเสี่ยง อ่า
ถ้าไม่มีเราคุณจะได้ชมไหมรถกัน
ไม่แต่บางทีพี่บอยเขาจะมีพระเดชพระคุณไง
อ่า
บางทีคู่มันราคามันชนกันแล้วอะ
อืม
อืม
ราคามันแสนหนึ่งละนี่แสนหนึ่งละ
อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดไอ้นี่ยังใส่ไปอีกเนี่ยไอ้ฝั่งนี้มันไม่มีคนใส่แล้วเพราะดันกันชิบหายแล้วได้แค่นี้
อืมอืม อืม
อืม
อันนี้พี่บอยเขาจะเปิดให้วงนอกกันไปนะ
อ่า
จัดมาขนาดเนี้ยพี่ว่าเจ้าหน้าที่รู้ตัวพี่ปะ
โหทำไมจะไม่รู้
รู้ป่ะว่าเนี่ย
ทำไมจะไม่รู้
ไอเนี่ยคนจัด
โธ่
ชี้ตัวถูกเลยครับ
เขาจะมาล่อพี่ตั้งหลายรอบแล้วแต่ก่อนสมัยก่อนเราก็ มันเราไม่ค่อยให้เบอร์ใครซีซัว
แต่สนิทพี่เป็นพันเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะแล้วเดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมพี่ถึงรู้ว่าตำรวจเขาถึงมารู้ตัวเขาจะมาล่อพี่
เออ เอาเราไปเรื่อยไปเรื่อย ก่อนจะเรื่องอะไรนะท่านต้องรู้กติกาการแข่งขันเชงก่อน
อืม อืม
รถสองคันเงินต้องเท่ากัน
อืม
ถูก
ถึงจะวิ่งได้
ถูก
อืม
ทุกคนอยากชนะทั้งคู่แต่มันต้องแทงกันยากหน่อย
อืม อืม
มันคือการพนันน่ะ
อืม
อีโวผมแข่งกับคุณ
อ่า
คนแทงอีโวผมแน่ๆ
ใช่
ไม่มีใครแทงคุณเพราะฉะนั้นผมต้องต่อให้คุณ
ใช่ อ่า
อืม
วัดกันยังไงมันจะมีศัพท์เชงเขาเรียกว่าหนึ่งแผ่น สองแผ่นสมมติกระเบื้องนี่คือหนึ่งแผ่น
หนึ่ง
อย่างงี้
ต่อหนึ่งแผ่น
อย่างงี้ก็เรียกแผ่นหัวใน
อ่าอย่างเงี้ยหัวใน
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ย
แผ่นเต็ม
แผ่นเต็ม
ก็ช่องว่างแผ่นเต็มส่วนรถ
อ่า
อ่า
อีกคันอยู่นี้
ก็วัดกันไปคราวนี้ทางท่านถามต่อยังไง
อ่า
ต่อถอยหลังก็ต่อเดินหน้าครับ
ต่อเดินหน้า
เขาเรียกว่า มันต้องต่อพอต่อแล้วมันสนุกคราวนี้ต่อไปข้างหน้าเนี่ย
มัน
โอ้โหปล่อยตัวไงวะมันมีวิธีของมันไปเรื่อยๆแต่ว่าวิธีมันก็มีลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะพี่บอยก็โดนนักแข่งด่าโดน
อ่า
อืม
นั่นด่าพี่อย่างนี้ไม่ถูกอย่างนั้นไม่ถูก
มันไม่ได้ perfect เสมอไป
อืม อืม
คือทำอะไรก็ไม่ถูกใจหรอก
อ่าธรรมดามันไปอยู่ตรงกลางของคำว่าผลประโยชน์เนี่ย
เออเออเออ อ่าฮะ
สมมติว่าเช่ชนะเช่ก็ชมพี่ว่าดี
อ่า
ถ้าว่าอะไรแพ้ขึ้นมาก็โอ้โหแม่งอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เหมือนเดิม
เออ
พี่บอยแม่งไม่เหมือนเดิม
สมมติว่าวันนี้วันนี้เราจะแข่งนนท์ไปนัดปทุม
ปั๊มเอสโซ
นัดจังหวัดหนึ่งข้ามมาแข่งจังหวัดหนึ่งอย่าไปนัดจังหวัด
ทำไมพี่ไม่นัดที่นนท์เลยอ่ะ
ตำรวจจับดิ
ตำรวจจับในท้องที่เขาก็จะจะกวดขันในพื้นที่นั้นเราก็ต้องนัดนนท์ไปแข่งปทุม
ล้อมดิ
นัดปทุมไปแข่งนนท์
ปั๊มที่กูชอบที่สุดเลยนะคือปั๊มเอสโซปทุมบางคูวัดอะทุกคนขับมาเนี่ยถ้าเก๋าเกมเนี่ยไม่มีใครจอดในปั๊มนะ
อืมไปจอดด้านหลังหมด
ไปข้างหลังหมด จนเต็มอะ
อืม
ถึงจะล้นมาข้างหน้า
ไม่แต่ปั๊มนั้นเขาชอบเราด้วยเพราะว่าเราไปเนี่ย
อ่า มินิมาร์ท
เออขายดีโอ้โหถล่มทลายถล่มทลายนัดเที่ยงคืนมาตีหนึ่ง
ขายดี
อ่ะสมมติผมเป็นคนเล่นนะห้าทุ่มผมถึงแล้ว
อืม
พอถึงเที่ยงคืนไม่ได้ไม่มีที่จอด
อืม อืม
แน่น
พอไม่มีที่จอดเนี่ยเราไม่รู้ข่าวสารแล้ว
อืม
อืม
ว่าคู่ไหนมันจะแข่งกันแล้วก็พอเสร็จปั๊บพี่บอยเขาก็จะไม่บอกที่ปลายทาง
อืมมันจะมีประเภทแบบว่ากะว่าไม่อยากมารวมที่ปั๊มอยากไปรอที่เส้น
ไปรอปลายทาง
อ๋อ
เราไม่อยากบอกเพื่อที่ว่าไปรอเนี่ยไปจอดรอเดี๋ยวตำรวจ
ตำรวจมาพอพี่บอยเขาจะบอกว่าวินาทีสุดท้ายเลยพี่บอยจะขับรถออกไปแล้ว
อืม
ไปสักครึ่งทางอ่ะพี่บอยเขาจะโทร บอกใครสักคนแล้วคนก็จะบอกเฮ้ยสามโคกจากในปั๊มทั้งหมดก็จะแห่ออกตาม
ไปสามโคก
ถูกพี่บอยก็จะไป survey ก่อนว่ามีพ่อมาอยู่เปล่า
เออ
อืม
นะแล้วก็เก็บเงินคราวนี้เก็บเงิน ถ้าเป็นการแข่งขันน่ะมันก็เดินไปที่เคาน์เตอร์
จ่ายเงิน
จ่ายสติ๊กเกอร์เบอร์มาแปะ
อืม อืม
แล้วถ้าจะเชงมันต้องยังไงวะพี่
อืม
อย่างสมมติเนี่ย พี่ก็คิดก่อนว่าเราเหมือนกับเราเป็นคนเล่นนะเราต้องดูก่อนว่ารถที่จะมาแข่งเนี่ยมันแต่ละคนเนี่ยมีตัวเงินหรือเปล่าพี่ถามก่อนเลยมึงแทงเท่าไหร่เจ้าของรถก่อนอันดับแรก
ไม่มีเออ ไม่มีพี่
ไม่มีก็ไว้ก่อนเจ้าของตัวมึงเองยังไม่แทงเลยแล้วใครจะกล้ามาแทงรถมึง จริงป่ะ
ก็จริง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 
มึงต้องมีตัวเงินแทงก่อนอ่ะมึงมั่นใจในตัวมึงไอ้พี่ผมแทงหมื่นนึงเวลาเราไปบอกใครเฮ้ยคู่นี้แข่งกับคู่นี้นะไอ้เจ้าของแม่งมีแล้วหมื่นนึงกูก็กล้าแทงเว้ย
อ่า
อ่าห้าร้อยพันหนึ่งสองพันสามพันอะไรก็ว่าไป
อ่า
การที่คนเราจะท้าอีกคนนึงแข่งอ่ะ มันต้องมีปมอะไรกันสักอย่างว่าวะเหมือนผม
ไม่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 
อยู่ดีๆผมจะไปแข่งกับตูนทำไมอ่ะ
มันมีทั้งสองแบบมีแบบประเภทแรกที่ว่าสมมติโก้อยากแข่งกับตูนใช่ไหมโก้มาบอกพี่แต่พี่ลองไปคุยหน่อยเอาแบบว่า
อ่า
แข่งแล้วไม่ทะเลาะกันนะ
กระชับมิตร
อ่าพี่ก็จะมีวิธีประเภทที่สองก็คือ พี่เอ๊ะคิดว่าคู่นี้แม่งวิ่งกันกับคู่นี้น่าจะสนุกแต่ว่าไม่มีใครท้าใครนะอันนี้คือพี่คิดของพี่เองว่าเฮ้ยคู่นี้ถ้าวิ่งเนี่ยน่าจะมัน
พอเคลียร์เสร็จปั๊บนะน้องๆก็ถามว่าจะไงต่อแล้วเขาจะดูรถกันยังไงฮะก็จะเปิดฝากระโปรง
อ่า
พี่บอยก็จะเป็นคนบอกว่าคู่นี้แข่งกับคันนี้
อ่า
ราคา
อ่าแต้มนี้
ตอนนี้หัวเหมอ
อืม
หรือคันนี้ไอ้โตโก้ต่อให้ตูนหนึ่งแผ่น
อืม อืมสมมติว่า หัวเหมอ แล้วมันก็จะมีจิตวิทยาว่าเฮ้ยแบบพี่เงินแม่งไม่ไหลว่าขอแต้มเพิ่มนะนู่นนี่นั่นอะไรโอ้แม่งแบบมันเยอะมันมีชิงไหวชิงพริบ
อ่าอ่า
กลยุทธ์
บางทีเงินนะพร้อมนะ
เออแต่ไม่ลงเออ
ไอหัวเสมอเนี่ย ไอฝั่งโก้เนี่ย
เออ
แรงอยู่แล้ว
เออ
อืม
ไหลไปหนึ่งแสน
เออ
อืม
ฝั่งตูนเนี่ยมีอยู่สองหมื่น
เออ
อืม
หนึ่งแสนกับสองหมื่นมันแข่งกันไม่ได้
อืม
โอ้ห่างกันเยอะ
อ่า
แต่ฝั่งไอตูนเนี่ยที่มากันอีกหนึ่งคันรถตู้เนี่ย
เออ
แม่งมีอีกล้านหนึ่งในกระเป๋าแต่กูไม่
อ่า
ทำไงอ่ะ
แต่กูนิ่งไงอยากแข่งบ้าอีโวอ่ะ
เออ
เออ
ต่อกูเด้ว่ากันไปหนึ่งแผ่น พอต่อปึ้งเมื่อไหร่ปั๊บคราวนี้ไอ้ตรงนู้นมาอีกห้าแสนเลยตู้กลายไปฝั่งเรามีแสนฝั่งไอ้ตูนห้า
อืม
ไอ้เหี้ย
แสน ไอสัตว์หมอนี่หว่า
อืม
เออ
ก็นิ่ง
เออ
มาห้าแสน
ถอยมาได้ปะล่ะ
เออ
เออ
จากจากต่อตูดครึ่งได้ไหมประตูได้ไหมไอ้นี่ห้าแสน
เออ
ลงมาครึ่งหนึ่งอันนี้เรามีแสนหนึ่ง
อ่า
ไหลมาจบที่สามแสนพี่บอยก็จะบอกไอ้ฝั่งเนี้ยคืนเงินฝั่งไอ้ตูนคืนเงินให้เหลือสาม
ไป
อืม
แสนยอดเท่ากัน
เข้ากัน
อืมเข้ากันถึงปล่อยได้
เพื่อจะได้ท่านผู้ชมก็จะถามอีก
เออ
ในฐานะเป็นมือขวาเก่า
เออ
<laughs>
เก็บเงินเนี่ยเก็บเงินเก็บยังไง
จริงๆไม่ต้องถามพี่บอยก็ได้ถาม
มันมีสองยุคยุคแรกเนี่ยพี่เก็บเงินไว้กับตัว
อ่า
อืม
แล้วโดนปล้นตั้งหงิดใจแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องเกิดเหตุไม่ดีแล้วจำได้ว่าพี่รถคันนี้แม่งเคยจะขับพุ่งชนเราที่บางปะหันเงินน่ะพี่ซ่อนอยู่ในรถยืนอยู่ตรงตรงเส้นชัยมันอยู่ตรงใต้เกือกไม้อะโอ้แล้วคนแม่งยืนอยู่เป็นร้อยตรงใต้เกือกไม้ดีเจดงดีเจ
ดีเจดีเจ
เออดีเจเออเออเกือบเออ
เออ เออเราไม่เอ่ยชื่อ
เออนิสสันซันนี่นีโอ ขับมาจอดหน้ารถพี่ด้วย แล้วก็เปิดตูลงมาสี่คน ใส่ชุดทหารแม่งเฮ้ยควักปืนฟาบมาถึงแล้วถึงตัวแล้วโดนทุบท้ายทอยไปทิ้งแล้วเชื่อไหมว่าคนอยู่ประมาณเนี่ยเกือบเกือบ
แตกหมด
เริ่มร้อย พึบ ไม่ถึงสิบวิ
ขึ้นรถหายหมดเลย
หายหมดเลยเขามาจับด้านหลัง แล้วก็ช้อนคนเนื้อปืนจ่อหัวตอนแรกพี่นึกว่าเป็นตำรวจไม่กลัวพี่ก็เอามือบอกเฮ้ยพี่ใจเย็นครับ ผมไม่ใช่ผู้ร้ายฆ่าคนตายไม่ใช่พ่อค้ายาพี่เอามือไปจับปืนเขาเขาบอกไอสัตว์มึงเอามือจับปืนกูเหรอ
เออเออเออ เออ
พอง้างจะตบ ง้างก็ปืนจะตบพี่เฮ้ยเฮียไม่ใช่ตำรวจนี่หว่าเอาไปยันไฟแช็กอะ
เอาหมดเลย
เออโอ้พี่ไอสัตว์ชัดแล้วโจรรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเขาก็ลาก ลากลงข้างทางพี่ก็บอกว่า เอ่อผมขอพระคืน พระพ่อผมเขาก็เอาคืนมาให้แล้วเขาก็เออเขาก็ลาก
ไอสัตว์มีศีลธรรมซะด้วย
<laughs> เออเอาปืนตอนแรกจ่อหัวไว้ซัดเนี่ยเดี๋ยวกูแม่งกลัวไอ้บอยกูยิงแน่แล้วก็เขาก็มา
รู้จักชื่อด้วยเหรอ
เขารู้เขาเขาก็มาล่อเราเขาไม่เขาจะไม่รู้เขารู้ยันคันนี้เขาก็จ่อน่องเขาไอ้ซัดมึงอย่ามองนะพี่ก็บอกว่าพี่อย่ายิงผมเลยแล้วก็ยกมือไหว้เขาอ่าแล้วก็เขาก็เดินเดินเดินแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
มีพระองค์หนึ่งเขาโทรมา เขาโทรมาเขาบอกว่า พ่อโยมบอย ได้ข่าวจะเลิกจัดรถแล้วเหรออะไรเงี้ยคือพี่ก็บอกว่าพี่หลวงพี่ไม่ไหวแล้วครับ ความรับผิดชอบมันสูงเนี่ย พระทำรถมา โยมบอยจะเลิกจัดแล้วเหรอรถจะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเลิกจัดเลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรถใกล้เสร็จแล้วจะได้มีรถมาปล่อยเขาบอกเอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดว่าพระคุยกับพี่เขาได้เนี่ยไม่พี่เขามาเนี่ยโยมบอยจะจัดต่อไหม
เดี๋ยวนะแสดงว่าพี่รู้ว่าเขาเป็นใครเหรอ
แล้วพระจะไปคุยกับเขาได้ยังไง
เออแล้วพระรู้ดิ
เออเขาบอกเอางี้ละกันเดี๋ยวโยมบอยคุยกับเขาเลย
เอ้า
แล้วเขายื่นโทรศัพท์ให้คุย
ไอ้ที่อยู่ข้างพระ
เออแล้วเขาก็เล่าให้ฟัง
เออ
ว่า เขามาเพราะอะไรยังไงแต่รายละเอียดเราไม่เอ่ยไม่เล่าเขาก็บอกว่าจำนี่ได้ไหมโอ้โหพี่เสียงพี่นี่แม่งเข้าไปในโสตประสาทเขาบอกว่าแกจัดไปเลยนี่ไม่มาแล้ว เออแล้วก็อะไรเงี้ยประมาณนั้น
แล้วมาอีกไหม
ไม่มามาดู เป็นผู้ชมที่ดี
แล้วมาทักไหม
อะ
แล้วมาทักพี่ไหม
ก็ขับผ่านเราก็รู้แล้วก่อนหน้านั้นเขามาก็ชอบยิงปืน ยิงปืนรถจะแข่งเนี่ยก็ยิงปืน
อ๋อ แต่แต่ตอนนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้ไปงานพี่บอยแล้วเออไม่ค่อยมาน่าจะน่าจะปลายทางสุดๆแล้วอะ
ไม่ค่อยมาไม่ค่อยมา
แต่นี่ไม่ใช่หนักสุดใช่ไหม
มีหลังจากนี้คันขาวเซฟไง
วิ่งเส้น
บางปะหัน
บางปะหัน
ก็เก็บตังค์เก็บตังค์เสร็จปุ๊บปรากฏว่ารถกำลังจะไปแข่งแล้วไดชาร์จพังแล้วคราวนี้ก็บอกว่าถ้าไม่รอก็ให้กินมัดจำไปฝั่งนู้นบอกรอ
อ่า
คราวนี้มันมันเปลี่ยนไดชาร์จมันก็ใช้เวลานานไม่ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเสร็จคราวนี้พวกนั้นมันก็คิดว่าพี่อ่ะเข้าข้างดึงเชงดึงเวลามันก็เดินมาเดินมาคนหนึ่งก็มาค้ำคอแล้วก็ปืนจ่อหลังมาพี่ก็บอกไปพี่ไปไปหาอู่กันไปก็เดินจิ้มจิ้มจิ้มเออไปแต่จริงๆอะคือไม่ได้ไปอู่หรอกจะพาพี่กระทืบเล่น
ไปที่อู่พี่เวอร์ เออ
มีไอ้โด่งกับเจ๋งเห็น ก็วิ่งมาปัดปืนอ๋อไอ้โด่งก็เอ้ยไม่ได้มึงไปทำพี่บอยก็ได้ไงเฮียพี่บอยพวกเราอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออแล้วก็ปัดปืนแล้วก็พี่ก็ขึ้นรถออกไปเลยยกเลยเสร็จปุ๊บตอนเช้ามันก็โทรมา มันก็โทรพี่ ผมขอโทษผมแหย่พี่เล่น
แย่โหแย่
ไอ้เฮียมึงแย่
แย่ แย่แย่แย่แรงไปเลยปะ
มึงแย่ถ้าหลุดขึ้นไปบนรถเนี่ยโหไม่อยาก
อ่ะมึงพูดมึงพูดแต่เขาดูอยู่กูไม่รู้นะเออ
เออแต่ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
ขน้องแหละ
อ่าแล้วหลังจากนั้นอีกสองวัน
ชั่ววูบเออ
อีกสองวันก็กลับมาแข่งกันคู่นี้
ก็เจอกับพวกนี้อีก
คู่นี้ก็กลับมาแข่งกัน
ก็เจอคนนั้นไหม
เจอก็มา
ก็ก็ไม่มีอะไร
ก็มาขอโทษเออ
เอ้ยต้องบอกท่านทายไปท่านผู้ชมนะตั้งแต่ก่อนหน้าถึงตรงนี้ฝนมันตกนะครับเสียงอาจจะมีรบกวนนิดนึง
ใครนักหนา
มีตั้งแต่ลากหญ้า
อืม
จนถึงอภิมหาเศรษฐี
อ่าใช่ใช่
มากันหมด
ต้องบอกอย่างนี้
ใช่
ทุกอาชีพทั้งขาวเทาดำดำปิดปี
ใช่ อืม อื
เราเราพูดกันความจริงเราไม่ได้โลกสวยมีมีหมดอย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆครั้งที่ผมเป็นพิธีกรไง
อ่าอ่า อ่าอ่า
รถพวกนี้มันก็คือรถสองเจ็ดห้าแหละ
อ่าฮะ
ที่อยู่ในสนาม
อ่า
เวลาแข่งก็ทรงหนึ่ง
อ่า
อืม
แต่เวลาจะแข่งก็จะอีกทรงหนึ่ง
ใช่
อ่า
รู้ว่าอาทิตย์หน้าต้องแข่งกับคนนี้
อ่า
วันศุกร์ไปซ้อมก็จะมีม้าเร็วอ่ะอีกฝั่งหนึ่งไปแอบดู
อ่า
เอาจริงเหรออ่า
และไอ้ฝั่งนี้เขาจะรู้ว่าอ๋อมันมาแอบดู
อ่า
ก็กดไม่เต็ม
สมัยก่อนมันมีเลียบทางด่วนใช่ไหม
อ่า
มันก็ไปอัดกันตอนไปอัดก็แกล้งกดไม่เต็มแกล้งแพ้แบบแพ้แบบเยอะ
แพ้ แพ้เยอะอะ
แล้วก็มา
หลอกล่อว่างั้นเถอะ
แล้วก็มาที่เชงแล้วก็เฮ้ยพี่ผมอยากวิ่งคันเนี้ย
วันนั้น วันนั้นเขายังแดกผมอยู่เลยต่อผมหน่อยดิ
เออ เออ เออใช่ใช่ใช่
มันได้เงินมหาศาลนะเว้ย
อืมอืม
อืม
คือถ้า ทุกคนมันเอาเปรียบอย่าเรียกว่าโกงมันมันมันใช้เชิง
เออ
เทคนิค
เออ
มึงคิดดูอ่ะถ้าคู่บิ๊กแมตช์อ่ะแม่งลงข้างละแสนอ่ะ
อืม
เอาเฉพาะพวกอ่ะคนละสองหมื่นมึงทำอาชีพอะไรวะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นท่านี้เลยเว้ยแข่งในสนามยกเวลาแข่งเจ็ดเอ็ดยกคันเร่งรอให้ไอ้นี่แดกเพื่อมาเรียกแต้มต่อ
อ่า
เออ
ทำรถอยู่ในอู่
เออ
อีกทีมหนึ่งขับรถไปอู่อันนี้ผมขออนุญาตนะเพื่อนกันทั้งนั้น
เออ
เออเออ
เออ
ทีมรถไฟ
เออ
อ่าได้ละได้ละได้ละได้อ่า
รถไฟมีสองคัน ไอ้ก๊อฟเรานี่แหละไอ้ก๊อฟพวกเรานี่แหละไอ้ปะทวยเนี่ย
อ่า อ่า
อืม
อ่า
กับรถไฟตำนานรถไฟเบอร์หนึ่ง
อ่าไออินทีเซอร์วิส
ไอ้ ไอ้สองคนอ่าสองคนเนี้ย
อืม
มันไม่ได้ไม่ถูกกันนะมันก็รู้จักกันแต่มันเป็นรถประเภทเดียวกันคือ
อืม อ่า
อ่า
รถไทยลุ่งอ่ะ
อ่า
มันต้องแย่งความเป็นที่หนึ่งเพราะตอนนั้นไอ้ทวยเขาก็มา
อืม ตอนนั้นพี่เดินแล้วนะ
อ่าพี่เดินแล้ว
พี่เดินแล้ว
อ่า
จะวิ่งแล้วนะแต่ปรากฏไอ้ทวยพัง ไม่ได้วิ่ง
แล้วมารอบสองฝั่งนู้นพังผมจำได้
เออไม่ได้วิ่งกันมีกระทั่งนี้ เวลาพี่ถามบอกเครื่อง สองเจ หัวฉีด สองเจ หัวฉีดอะไรสเปค ยู เค
อ่า
ห้าร้อยห้าสิบ
อ่า
แม่งบอกเอาก็พี่ไม่ถามว่าสเปคอะไรไอ้เหี้ยแม่งแบบมัน
อ่า
เล่นกันอยู่หัวฉีดอย่างนี้เลย
โอ้มันยังทุกเม็ด
เอาสมมติว่าเอางี้ไม่เอ่ยชื่อ
เออ
ห้ามแก๊สอ่ะแต่มีแก๊ส
ซีวิกสามประตู
เออ
อ่า
เรารู้อยู่แล้วล่ะว่ารถมันอะฉีดแก๊ส
เรียกว่ามอเตอร์สปอร์ต
อันนี้คือซีวิกสามประตู
สามประตูลง Souped Up เลยนะตัวขี่
ใช่สามประตู
Souped Up เลย
ปกติเนี่ยกิ๊บล็อกฝาโปร่งมันไง
ก็ไปกิบนอกปกติสลักเสียบ
ปกติเลย
อ่าอันนี้เอาแม่กุญแจมาล็อกมาล็อกมาล็อกแล้วบอกว่า
เฮ้ย จริงเหรอ
กุญแจไม่ได้เอามา
กุญแจไม่ได้เอามา
เฮ้ย
มันมันฟังไม่ได้อยู่แล้วเหตุผลอะ แข่งก็แข่ง
เออ
ไม่แข่งก็ไม่แข่งเออ
แล้วเขาแข่งไหมเขาก็ไปฮะ
แข่ง แข่ง
เออ
อีกฝั่งก็เอา
เอา
อ่า
เจอกับอะไร
คือ วันนั้นรู้สึกว่าจะเจอกับรถ
ข้าวเหรอ
น่าจะ
ข้าวล้อแดงในตำนานนะ
อ่าพี่จำได้ว่ารถอะพอมันเหมือนกับฉีดน็อตอะ เขา control ไม่ได้ control ไม่ได้เออแล้วก็
มันฉกมั้ง
มันรู้อาการเลย
แพ้สุดท้ายก็แพ้ไป
เยอะ
โอ้มันมี กลยุทธ์ตุ๊กติ๊กแม่งหาเหวสักกระเบือแบบต้องรู้ทันอะเราเราเป็นคนจัดก็ต้องรู้ทันในพวกนี้ว่าไอ้ไอ้ชุดนี้มันยังไงเหลี่ยมมันยังไงบางอย่างก็รู้บางอย่างก็ไม่รู้
เอ้ยรู้หมด
เพิ่งมารู้แล้วก็ต้องจำ
ก็ต้องปล่อยผ่าน
บางอย่างก็อย่างแม่งเหยียบเนี่ยอย่างไม่นานเนี่ยไอ้โก้เพิ่งมาบอกว่ามีเหยียบตีนเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเอาเหรอมันมีอย่างนี้ด้วย
สิบกว่าปีอะเรื่องบางเรื่องมันพูดไม่ได้
เออ
เอาละเดี๋ยวต่อไปเข้าถึงยุคของเขาดิที่เขามาเป็นมือขวาของพี่บอย
มันบอกว่ามันมาเก็บตังค์เพื่อจะไปซื้อเพย์สอง
มันโกงกันทุกวิถีทางไอ้คันนี้เราเห็น แต่ไอ้คันหลังเนี่ยเราไม่เห็น
ใช่
ซินเวียแม่งเดินเดินเดินฟับสี่แม่งสับฟับสี่ซินเวียเข้าคนแม่งเงียบกิ๊บเมื่อกี้ที่เองถามว่า รู้ไหมว่าตำรวจเขารู้ตัวว่าอะไร
อ่ารู้ป่ะ